สวัสดีครับอู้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 โอ้ใจเย็นทุนะ สวัสดีครับ สวัสดีชาวแฟนเพจ Facebook แล้วก็ชาว YouTube ครับผม อยู่กับผมครับที่เด็ดเมืองไทยครับ วันนี้ก็ พามาบุกบ้านคนดังแถวโซนอำเภอพิจิตรหน่อยครับผม เอ๊ะผมไม่ได้มาหลายเดือนแล้วอ่ะ บ้านแกอยู่ไหนฮะ บ้านแกอยู่ไหนวะ คล้ายๆจำได้ว่าอยู่แถวๆนี้นะ นี่ไง พามาบุกบ้านคนดังครับ เฮ้ย ไม่มีใครอยู่บ้านนะ ฮะ เฮ้ย พามาบุกบ้านคนดังครับแถว โซนอำเภอพิจิตรครับผม จังหวัดพิจิตร เฮ้ย แกไปไหนวะ ฮะ เฮ้ย สาร รถไม่อยู่เว้ย เจ้าของบ้านไม่อยู่แก โอ้ อันนี้ก็เป็นบ้าน คนโคกรถไถทองคำครับ อู้อู้อู้ เฮ้ย โอ้จำได้ป่ะนี่ ฮะ ฮะ จำได้เหรอ ฮะ นี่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  มีใครอยู่บ้านไหม พี่สันนะ โอ้สามาเงียบๆไหมเนี่ย โอ้สาจะมาเซอร์ไพรส์พี่สันซะหน่อย แกไปไหนนะ โอ้สมุนไหม อันนี้มาบ้านคนโคกครับ โคกรถไถทองคำหุ้ย อู้ อันนี้ก็เป็นเครื่องหยอดข้าวโพดครับ เป็นเครื่องหยอดข้าวโพดของคนโคกนะ อันนี้ก็เป็นเครื่องหยอดข้าวโพดไทยประดิษฐ์เหมือนกันครับ ใส่กับรถ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด แกเพิ่งถอดออกแน่นอน อื้อหือ อันนี้ก็ <coughs> เป็น อ่า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ไม่ได้ตัวธรรมดานะ มันจะมีตัวธรรมดาก็ไม่มี เอส พี อยู่ข้างหลังนะครับ อันนี้รุ่นใหม่กว่านะครับ เกียร์ก็เป็น Simco Jackton อันนี้สติกเกอร์จะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปทีหลังนะครับ Simco สติกเกอร์นี้มันมีความหมายว่าอะไรนะครับ โอ้สมุนไหมเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เหงาแหละ รู้เลยอะ เหงาเหรอ ฮะ เหงาเหรอ อย่าไปอยู่ใต้ท้องรถก็พอนะ อู้ดูครับ ล้อรถ นี่ไง อันนี้ก็เป็นล้อเหล็กครับล้อเหล็กอ่ารถยำนาซิ่ง ล้อแต่งล้อแต่งใบหกหรือเปล่าเนี่ย ตั้งเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่อู้ ตั้งสิบสี่สิบสี่ใบครับ ใบหกมั้งนี่ วงยี่สิบเจ็ดมั้ง โอ้โหเอามาขายนะครับพี่สัน <coughs> เอามาขาย ใครสนใจก็ ติดต่อพี่สันได้นะครับ สำหรับ ล้อเหล็ก มีทั้งล้อใบพายนะใส่กับ คูปต้านะครับ อันนี้ก็เป็นล้อใบพาย พ่วงใส่ได้เลยครับไม่ต้องถอดล้อออก สามารถตรงรุ่นนะครับสามารถสั่งได้นะครับใครอยากได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทุกรุ่น นะครับ อันนี้สี่ใบพายนะ มันจะมีสี่ใบพายสามใบพายนะครับ ตัวนั้นก็เป็นใบพายตัวเนี้ยสามารถ สามารถขยับได้นะครับ จะเอา ยื่นออกมาจากล้อเยอะไม่เยอะนะครับนี่พูดถึงว่า วงล้อใบพายเนาะมาใส่กับรูนี้ได้พอดีเลยนะครับ ครอบเนี่ยใส่รูเนี่ย มันจะมีสองสี่หกรูเนี่ย หกรูเนี่ยครับ ไปครอบใส่ได้เลยนะครับเอาน็อตยึดได้เลย และส่วนใบพายตัวนี้ครับก็สามารถขยับได้ครับความลึก จะเอาขนาดไหนเวลาเจอนาลม ผมบอกเลยว่าช่วยได้เยอะนะครับถ้าใคร มีนาลมหลมหรือว่านาจมครับ นาจมอ่ะ สามารถช่วยได้เยอะมากนะครับ ดีกว่าล้อยาง โซนนี้เขาแต่ใช้แต่แบบนี้แหละ เยอะนะครับแต่โซนพิจิตร ราคาก็สอบถามกันได้ครับใครอยากได้ มีทั้ง ตระกูล L M U ก็มีนะครับราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับผม ไม่ต้องถอดล้อเลยครับไม่ต้องถอดน็อตพูดถึงว่าเอานี้ไปใส่ปุ๊บก็สามารถใส่ได้เลยครับ <coughs> เนี่ยมันจะมีรูที่เขาให้มาจากโรงงานอยู่แล้วครับหกรูครับ ครอบใส่ปุ๊บก็ ใส่ได้เลยซื้อน็อตมาน็อตดำมายึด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 แค่นั้นเองครับ แจ๋วเลยของเล่นของคนโคก ล้อใบพาย เนี่ยโซนนี้เขาก็ ใช้รถย่ำนาอย่างเดียวนะครับเวลา อ่าเวลาเขาเอารถปั่นนาเสร็จก็เขาเอานี่แหละ ขุบ เขาจะย่ำให้ ฟางมันจมนะครับใช้รถไถเดินตามหรือว่ารถอีโก้งนะครับโซนนี้ อู้มาแล้วโคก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  โอ้โหพามาบุกบ้านคนดังอ่ะ อุ้ยอีอีรถคุ้นๆป่ะ โอ้ โคกมาแล้ว มารอตั้งนานแล้วเจ้านาย ดูดูโอ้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  เมาขี้ตาเมาขี้ตา <laughs> โอ้สมุนข้ามันนะไปแล้ว สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับผม